อยากเห็นแผ่นดินของพระองค์นั้นมาตั้งอยู่ที่นี่ในประเทศไทยของเรา นำคนต่างๆมากมายเข้ามาสู่อาณาจักรของพระองค์ นี่เป็นคำอธิษฐานของเรา พระบิดาผู้ทรงเมตตา ข้าวิงวอนขอทูลพระองค์โปรดทรงรับฟัง ถ้อยคำของใจ โปรดทรงนำให้คนมากมาย ได้เข้ามาในทางพระองค์เปลี่ยนแดนมืดมน สู่ความงดงาม เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปเพื่อเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ พระองค์ จะนำทุกคนให้เข้ามา โปรดทรงนำให้คนมากมาย ให้แผ่นดินได้เป็นพระพรประกาศพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปเพื่อเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์
ศูนย์ประกาศข่าวประเสริฐคริสตจักรใจสมานปลวกแดง ได้ทำการจัดสร้างโรงทานแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองพระคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและเพื่อการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนณซอยมาบยางพร ยี่สิบสอง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นและทุกความเชื่อเข้ามามีส่วนร่วมในพันธกิจครั้งนี้ ฟรีทั้งอาหารคาวหวานที่มีคุณภาพ อร่อย สะอาด จัดแน่นจัดเต็มในทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงบ่ายสองโมงของทุกสัปดาห์ จัดทำโดยอาจารย์วิโรจน์กุลโลจน์ปัญญา และทีมคณะอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วพบกันนะครับ
ทุกวิญญาณจะเป็นไทย ดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันพระเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของอีกครั้งหนึ่งร้องด้วยกันแผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันพระเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์พระเจ้าของเรา